คริปโตเทส ก่อนฟังข่าวที่น่าสนใจฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดข่าวที่น่าสนใจจากช่องคริปโตเทสของเรา ถ้ากดแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง นักกีฬา เอ็น เอฟ แอล ชื่อดังแบรนดอนคิงกล่าวเขากำลังช้อนเหรียญ เอส เอช ไอ บี สะสมครั้งใหญ่ แบรนดอนคิงนักกีฬา เอ็น เอฟ แอล ทีมชาติจากทีม นิวอิงแลนด์ ปาทริโอตได้ออกมากล่าวผ่านทวิตเตอร์เพื่อบอกว่าเขากำลังซื้อเหรียญ เอส เอช ไอ บี เพิ่มเพื่อสะสม ในขณะนี้ราคาเหรียญดังกล่าวกำลังลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับสูงสุดตลอดกาลที่ล้านแปดพันแปดร้อยสี่สิบห้าเซนต์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตัน คอควาย นอกเหนือจากเหรียญ เอส เอช ไอ บี แล้วดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่ได้สนใจเหรียญอื่นๆอีกเลยหากลองดูจากทวิตเตอร์ของเขา ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแรปเปอร์ชาวอเมริกัน ยูทูบเบอร์และวีนฟล็อกเกอร์ที่รู้จักกันในชื่อฟันนี่ไมได้ออกมาทวีตว่าเขาซื้อเหรียญชิบ้าอินุจำนวน แปดร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านด้วยเงินจำนวน หกหมื่น ดอลลาร์ของเขา ราคา เอส เอช ไอ บี เติบโตขึ้นเมื่อเร็วๆนี้จากข่าวเว็บกระดานเทรดคราเคนเคยวางแผนที่จะ list เหรียญดังกล่าว แต่แล้วพวกเขาก็กลับลำในนาทีสุดท้าย สร้างความผิดหวังให้กับนักเทรดคริปโตอย่างมาก ในขณะเดียวกันคำร้องบน เชนจ์ ดอท ออร์ก ที่ขอให้เว็บเทรดโรบินฮูด list เหรียญ เอส เอช ไอ บี นั้นก็ได้พุ่งถึง ห้าแสน ลายเซ็นแล้ว จนถึงตอนนี้คู่แข่งของโรบินฮูดสองรายอย่าง พับลิก ดอท คอม และ เวลซิมเพิล ก็ได้ list เหรียญชิบ้าอินุแล้ว สอง ผู้จัดการโกดังแห่งหนึ่งเกษียณตัวเอง หลังกำไรเหรียญ เอส เอช ไอ บี อย่างมหาศาลด้วยเงินลงทุน สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ผู้ลงทุนเหรียญชิบ้าอินุ เอส เอช ไอ บี รายหนึ่งได้ทำการเกษียณตัวเองแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาได้ลงทุนในเหรียญดังกล่าวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยเงินเพียงแค่ไม่กี่พันดอลลาร์เท่านั้น โดยอ้างอิงจากนิตยสารฟอร์จูนผู้จัดการคลังสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตอายุ สามสิบห้า นามว่าร็อบเผยว่าเขาได้ลงทุน แปดพัน ดอลลาร์ สองแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ในชิบ้าอินุ เอส เอช ไอ บี เมื่อราคาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ ดอลลาร์ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ทำให้เขาได้รับเหรียญดังกล่าวมาถึง แปดร้อย พันล้านเหรียญในเดือนพฤษภาคมเมื่อราคาโทเค็นพุ่งสูงขึ้นอย่างมากจนแตะระดับสูงสุดตลอดกาลที่มากกว่า ศูนย์ ดอลลาร์ ศูนย์จุดศูนย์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 สามห้า ร็อบตัดสินใจได้ถอนเงินบางส่วนจากพอร์ตของเขามาเป็นจำนวน ห้าแสนสิบหก ล้านบาท ดอลลาร์เข้าบัญชีธนาคารของเขา นายร็อบนั้นยังคงมีเหรียญ เอส เอช ไอ บี มูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญที่ถืออยู่ตอนนี้หลังจากที่ราคาโทเค็นพุ่งสูงขึ้นในเดือนตุลาคม ด้วยเงินดังกล่าวทำให้เขาลาออกจากงานที่มีค่าจ้างรายปีอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์และกลับมาอยู่บ้านเพื่อดูแลลูกชายของเขา และเข้าร่วมในการอภิปรายออนไลน์เกี่ยวกับโครงการที่เกี่ยวข้องกับ เอส เอช ไอ บี นอกจากนี้เขายังวางแผนที่จะ เอช โอ ดี แอล โทเค็นที่เหลืออยู่ของเขาอีกด้วย เราเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าเหรียญชิบ้ายังมีอะไรที่ต้องไขว่คว้าให้สำเร็จอีกมาก ร็อบกล่าว ผมจะไม่ขายเหรียญทั้งหมดออกจากพอร์ตของผม นายร็อบนั้นถือเป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้คริปโตรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จในการเป็นเศรษฐี ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับที่นักถือบิตคอยน์ บี ที ซี เป็นหลังจากที่ราคา บี ที ซี พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ในปี สองพันสิบเจ็ด โดยในขณะที่รายงานข่าวอยู่นี้ราคาของ เอส เอช ไอ บี อยู่ที่ ห้าสิบแปด เซนต์ซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ผู้ถือโทเค็นบางรายที่ซื้อเหรียญดังกล่าวเหมือนกับร็อบเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาตอนนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีและวาฬรายใหม่ในวงการคริปโต อย่างไรก็ตามหากผู้ถือส่วนใหญ่ยังคงเทขายเหรียญดังกล่าวเรื่อยๆอาจทำให้ราคาของ เอส เอช ไอ บี ดิ่งลงเหมือนในเดือนพฤษภาคมอีกก็เป็นได้ ปัจจุบันโทเค็น เอส เอช ไอ บี ได้รับการจัดอันดับให้เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ตามมูลค่าตลาดตาม Coinmarketcap โดย Dogecoin Doge อยู่ที่อันดับ เก้า โดยในตอนนี้มูลค่าตามราคาตลาดของ เอส เอช ไอ บี อยู่ที่ประมาณ สามจุดสองหก หมื่นล้านดอลลาร์ โดยมีโทเค็นหมุนเวียนมากกว่า ห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านล้านเหรียญ สาม อีลอน มัสก์เห็นด้วยกับผู้ร่วมก่อตั้งเหรียญ Dogecoin ว่าตอนนี้ชุมชนคริปโตส่วนใหญ่หวังที่จะรวยทางลัด บิลลี่ มาคูส หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งเหรียญ Dogecoin ได้ใช้ทวิตเตอร์ของเขาเพื่อวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไฮที่อยู่รอบๆชุมชนคริปโตในปัจจุบันและความหวังที่จะรวยทางลัดของนักลงทุนจากทวีตของนาย อีลอน มัสก์ มาคัสกล่าวให้ความเห็นว่าความไฮนั้นไม่ยั่งยืนเนื่องจากผู้ที่หวังรวยทางลัดเหล่านี้ต้องการเทขายเหรียญคริปโตของพวกเขาอย่างรวดเร็วเพื่อทำกำไรเข้ากระเป๋า และเมื่อพวกเขาสังเกตเห็นคลื่นลูกใหม่ที่กำลังเป็นกระแส พวกเขาก็จะกระโดดเข้าใส่พวกมันเช่นกัน มาคัสชี้ให้ทุกคนนะว่าหากคุณต้องการทำให้บางสิ่งมีมูลค่ามากกว่าที่เป็นอยู่ ให้เพิ่มมูลค่าที่ยั่งยืนให้กับมัน ซึ่งความไฮนั้นไม่ได้ช่วยเพิ่มอะไรเลย แน่นอนว่าไม่นานหลังจากนั้นอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของเทสลาก็ได้ร่วมแสดงความเห็นต่อโพสต์ดังกล่าว โดยเขาได้ทวีตแสดงความรู้สึกที่ดูเหมือนจะด้วยกับความคิดเห็นของ มาคัส อย่างไรก็ดีผู้คนในชุมชนคริปโตเชื่อว่าอีลอน มัสก์เองก็เป็นผู้สร้างของความไฮหลังจากที่เขาได้พูดถึงเหรียญด็อกในระหว่างที่ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ Saturday Night Live เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนที่ราคาของเหรียญด็อกจะพุ่งขึ้นแตะจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เซนต์ สี่ ผู้ร่วมก่อตั้งเหรียญด็อกคอยต้องการให้ชุมชนชิบ้าอินุเลิกยุ่งกับเขา บิลลี่ มาคูส นักวิศวกรซอฟต์แวร์และผู้ร่วมก่อตั้งเหรียญด็อกคอยได้โพสต์ทวีตทวิตเตอร์บอกกับชุมชนเหรียญชิบ้าอินุให้เลิกยุ่งกับเขาเนื่องจากเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับโปรเจกต์เหรียญมีมตัวใหม่ที่กำลังเป็นกระแสนิยมอยู่ในปัจจุบัน มาคัสอ้างว่าเขาจำเป็นต้องลบแบบฟอร์มการติดต่อออกจากหน้าเว็บไซต์ของเขา เนื่องจากมันมีข้อความสแปมจำนวนมากที่ถูกส่งมาจากแฟนคลับของเหรียญชิบ้าอินุ ผู้ก่อตั้งเหรียญด็อกคอยไม่ได้ร่ำรวยจากการเพิ่มขึ้นของราคา แม้ว่าเหรียญด็อกคอยนั้นจะมีมูลค่าตลาดเพิ่มขึ้นมากกว่า เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์ในปีนี้ แต่นั้นก็ไม่ได้ทำผู้ร่วมก่อตั้งร่ำรวยขึ้นมาจากเหรียญมีมที่เขาสร้าง ย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์มาคัสเปิดเผยว่าเขาได้ขายเหรียญด็อกคอยทั้งหมดของเขาไปในปี สองพันสิบห้า เพื่อซื้อ Honda Civic มือสองหลังจากที่เขาตกงานและประสบปัญหาทางการเงิน อย่างไรก็ตามโปรแกรมเมอร์วัย สามสิบแปด ปียังคงมีส่วนร่วมในชุมชนคริปโตบนทวิตเตอร์โดยใช้ชื่อว่า ชิเบโตชินากาโมโต แม้จะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆในโปรเจกต์แล้วก็ตามบัญชีของเขามีผู้ติดตามมากกว่า หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน คนหนึ่งในนั้นรวมถึงนายอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของเทสลาที่มักจะโต้ตอบทวีตกับเขาอยู่บ่อยๆเป็นที่สังเกตว่าผู้ร่วมก่อตั้งเหรียญด็อกคอยคนอื่นๆอย่างนายแจ็คสันพาวเมอร์นั้นกลับเลือกที่จะตัดขาดความสัมพันธ์กับเหรียญด็อกคอยและชุมชนคริปโตเคอเรนซีโดยสมบูรณ์ ห้า จำนวนกระเป๋าเงินที่ไม่ซ้ำกันบนอีเธเรียมกำลังซื้อ เอ็น เอฟ ที เพิ่มมากขึ้นในตลาด OpenSea และ SuperRare ตามรายงานจากเดลฟีดิจิตอลเปิดเผยว่าจำนวน address ที่ไม่ซ้ำกันบนเครือข่ายของ Ethereum กำลังซื้อ เอ็น เอฟ ที เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่ายอดขายของ เอ็น เอฟ ที ในภาคส่วนนี้จะลดน้อยลงก็ตาม ผู้คนแห่ซื้อ เอ็น เอฟ ที มากขึ้น รายงานระบุว่ายอดขาย เอ็น เอฟ ที เริ่มลดลงในเดือนกันยายน แต่ในช่วงเวลานี้เองที่ภาค เอ็น เอฟ ที ได้เห็นจำนวนผู้ซื้อที่ไม่ซ้ำกันเติบโตเพิ่มขึ้น จากการประเมินมูลค่าการขาย เอ็น เอฟ ที ในขั้นต้นพบว่า OpenSea และ SuperRare เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อ เอ็น เอฟ ที ระดับ High-End โดยยอดขายเฉลี่ยรายวันของตลาด เอ็น เอฟ ที ทั้งสองอยู่ที่ระหว่าง สามหมื่น ถึง หกหมื่น ดอลลาร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง SuperRare มียอดขายเฉลี่ยสูงถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ อย่างไรก็ดี OpenSea ยังคงเป็นตลาด เอ็น เอฟ ที ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเมื่อดูจากส่วนแบ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวอลลุ่มการซื้อขายในภาค เอ็น เอฟ ที โดยความสำเร็จนี้ดูเหมือนว่าจะมาจากผู้ขาย เอ็น เอฟ ที รายย่อยบนแพลตฟอร์ม Ethereum เป็นเครือข่ายที่โดดเด่นที่สุดในภาค เอ็น เอฟ ที แม้จะมีการเติบโตของ เอ็น เอฟ ที ในเครือข่ายบล็อกเชนที่อื่นๆ แต่ Ethereum ยังคงเป็นเครือข่ายที่โดดเด่นที่สุด รองลงมาคือ Ronin ซึ่งเป็น sidechain จากเกม Axie Infinity วอลลุ่มการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที บนเครือข่าย Ethereum นั้นเติบโตขึ้นเฉลี่ย หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อวันตลาดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ในขณะที่ Ronin สามารถใช้ประโยชน์จากการเปิดตัว Axie Infinity เพื่อเพิ่มฐานผู้ใช้งานบนเครือข่ายของตน ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม